สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
In a few moments, I will sign a historic executive order instituting reciprocal tariffs on countries throughout the world. Reciprocal, that means they do it to us and we do it to them. Very simple. Can't get any simpler than that. This is one of the most important days, in my opinion, in American history. It's our declaration of economic independence. For years, hardworking American citizens were forced to sit on the sidelines as other nations got rich and powerful, much of it at our expense. But now it's our turn to prosper, and in so doing, use trillions and trillions of dollars to reduce our taxes and pay down our national debt, and it'll all happen very quickly. With today's action, we are finally going to be able to make America great again, greater than ever before.
วันนี้เมื่อเวลา 3 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ ประกาศจะเรียกเก็บภาษีนำเข้าพื้นฐาน 10% สำหรับสินค้าทุกประเภทที่นำเข้ามายังสหรัฐอเมริกา และจะเก็บภาษีในอัตราที่สูงขึ้นกับประเทศคู่ค้ารายใหญ่ ซึ่งเป็นการยกระดับสงครามการค้าที่ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหลังกลับเข้าสู่ทำเนียบขาว โดยนายทรัมป์ได้แสดงแผนภูมิขณะกล่าวแถลงที่ทำเนียบขาว โดยระบุว่าสหรัฐจะเก็บภาษีนำเข้า 34% จากจีน 20% จากสหภาพยุโรป 25% จากเกาหลีใต้ 24% จากญี่ปุ่น และ 32% จากไต้หวัน เพื่อตอบโต้ภาษีที่ประเทศเหล่านี้กักเก็บสินค้าของสหรัฐ ขณะที่ประเทศไทยติดอยู่ในลำดับต้นๆของอัตราภาษีสูงสุดที่ 36% ใกล้เคียงกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นเวียดนาม 46% อินโดนีเซีย 32% มาเลเซีย 24% กัมพูชา 49% เมียนมา 44% และลาว 48% นอกจากนี้นายทรัมป์ได้กล่าวเสริมว่านี่คือวันปลดแอกที่จะเป็นวันที่ได้รับการจดจำตลอดไป ในฐานะวันที่อุตสาหกรรมอเมริกันได้เกิดใหม่อีกครั้ง สู่การเริ่มต้นยุคทองของอเมริกา ต่อมาทางด้านของนายสกอตต์เบสเซนส์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐ เรียกร้องให้ประเทศคู่ค้าของสหรัฐหลีกเลี่ยงการใช้มาตรการตอบโต้กลับ โดยให้หันมาเจรจาร่วมกันแทน มีการรายงานว่าประเทศในกลุ่มอาเซียนอย่างเวียดนาม มีแผนที่จะส่งรองนายกรัฐมนตรีโฮดึกฟอก บินไปเจรจากับสหรัฐอีกครั้งในช่วงสุดสัปดาห์นี้ พร้อมกับทีมคณะนักธุรกิจชั้นนำในประเทศจากหลายอุตสาหกรรม เช่น เวียดนามแอร์ไลน์ เวียดเจ็ต และวีน่าแคปิตอลซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณของการเดินเกมเบื้องหลังอันดุเดือดที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก เพื่อเตรียมรับมือกับการประกาศภาษีของนายทรัมป์